สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึนะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปอัดเสียงพากย์เสียงภาษาไทยกัน โอ้ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการรับงานพากย์เสียงที่เป็นพากย์เสียงจริง ๆ ภาษาไทยครั้งแรกครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่แลบนะ หรือว่าเป็นที่ทำงานของผมนั่นเองครับผม แอบให้ดูโต๊ะทำงานนิดนึง ไม่ได้เก็บเลยมันจะมีความรกๆนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราวนกันสักหนึ่งรอบนี่โต๊ะทำงานครับผม จึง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  มีเจ้าน้องกระติกน้ำสีเขียวด้วยวันนี้น้องไม่ล่องหนได้เห็นจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับโต๊ะทำงานของผมครับ กลับมาที่เกี่ยวกับงานพากย์เสียงของเรานะครับสำหรับงานพากย์เสียงเนี้ยผมก็ได้รับการติดต่อมาให้ช่วยไปพากย์เสียงเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับซึ่งวิดีโอนะครับเขาก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับ คิว ซี ทุกคนเขาจะทำเป็นวิดีโอแอนิเมชันเนาะเป็นตัวละครมาคุยกันอย่างแล้วเขาต้องการให้มันมีหลายภาษาแล้วหนึ่งในนั้นก็คือภาษาไทย ซึ่งผมก็ได้รับมาสองตัวละครครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ซึ่งสองตัวละครนี้ผมได้รับสองตัวละครนะครับ ก็คือเป็นลูกน้องในบริษัทคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเคน แล้วก็เป็นประธานบริษัทนี่ เป็นประธานบริษัทด้วยชื่อว่านากาโจนะครับผม สคริปต์ของเขาเนี่ยก็ยาวพอสมควรเลยนะครับ สคริปต์ก็แบบ อย่างนี้ เขาให้สคริปต์มาก่อนประมาณเกือบเดือนครับผมเพื่อให้เรามาซ้อมก่อน แล้วก็เนี่ยวันนี้เป็นวันจริงที่ผมจะต้องไปก็ตื่นแต่เช้ามาเลย แล้วก็อันนี้เข้ามาที่แลบก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอน สิบเอ็ดโมงจะออกไปเพื่อที่จะไป อัดเสียงกันครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยได้รับงานการพากย์เสียงครั้งแรกก็ จะทำให้เต็มที่ครับ กำลังออกจากแลบแล้ว เราจะปั่นจักรยานไปขึ้นรถไฟกันนะครับ นี่จักรยานผม เจอกันที่สถานีรถไฟจ้า หน้าร้อนจะได้ยินเสียงจักจั่นดังมากๆเลยครับ ที่เราแต่ละคนทำด้วย นั่นหมายความว่ากิจกรรมการขายและกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมยังเชื่อมโยงคุณภาพด้วยเช่นกัน ส่งมาถึงแล้วครับ อยู่นั่นไงครับ คือเมื่อวานผมยุ่งมาก และผมแบกน้ำมันสลัดไม่ไหว เพราะมันหนักเกินไป เมื่อคืนนี้ไม่มีทางเลยที่ผมจะทำงานทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวได้ และผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้ว สวัสดีครับแมรี่ คุณยามาดะขอให้ผมนำนิตยสาร คิว ซี Circle ไปที่ห้องทำงานของท่านประธานนะครับ มออีมออีไก่อีเดสครับ มันจะติดนิดนึง ถึงบ้านแล้ว โอ้ เหนื่อยมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนด้วยนะครับ แล้วก็แบบอากาศข้างนอกมันร้อนมาก แล้ววันนี้ใส่สีดำด้วยดูดแดดสุด ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเราก็หิวมากๆด้วยครับ ก็เมื่อกี้แวะซื้อ เค เอฟ ซี มานิดหน่อย ไก่เผ็ดของ เค เอฟ ซี นะ ไก่เผ็ดของ เค เอฟ ซี ญี่ปุ่นเนี่ยพอกินได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไก่ธรรมดาเนี่ยกินไม่ได้เลยนะครับ ก็จะขออนุญาตกินไปด้วยแล้วก็เล่าไปด้วยนะครับ ก็จะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าการไปอัดเสียงครั้งแรกอย่างนี้ เออยากกว่าที่คิดนะ ปกติก็เป็นคนพูดเยอะจากการที่แบบไลฟ์เกมไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอว่าไปเราไปอัดจริงๆอ่ะ มันค่อนข้างกดดันอ่ะ มันมีคนกำลังนั่งดูเราอยู่ประมาณแบบ สามสี่ คนอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบห้ามผิดแม้แต่คำเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน แล้วผมแบบอัดเป็นสองเสียงด้วย เสียงหนึ่งจะเป็นแบบประธานบริษัทจะมีความเข้มๆนิดนึง ส่วนอีกเสียงหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ ก็คือเสียงแบบที่เราใช้ใน YouTube อันนี้ก็คือเป็นแบบลูกน้องในบริษัท วันนี้ผมเทคไปเป็นแบบหลักสิบเทคได้นะ น่าจะเกินสิบนะ ที่แบบว่าขอเอาใหม่ขอเอาใหม่อย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นหลักแบบยี่สิบอะ ยี่สิบ สามสิบได้เลยอะ อืม แต่ตัวสคริปต์มันยาวมากๆนะทุกคน ซึ่งคนที่เขามาช่วยดูช่วยอัดอ่ะ ก็ค่อนข้างใจดีครับ เวลาผิดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เขาก็ยังบอกว่าแบบว่า เอ้ย ก็ถือว่าอัดเสร็จเร็วอยู่นะอะไรอย่างงี้ เขาชื่นชม เขาชื่นชมเรื่อง acting เขาบอกว่า acting ดีนะครับ ถือว่าเป็นการทำงานแล้วก็ประสบการณ์ที่แบบใหม่มากๆสำหรับผมเนาะ จริงๆถ้ามีอีกก็อยากทำ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีอีกเนี่ยเขาก็จะติดต่อมาอีกครับ สนุกดีได้เงินด้วย แล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ คิดว่าอัดเป็น VLOG สั้นๆ มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆ ให้ทุกคนฟังกันครับ ก็เป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตผมเหมือนกัน ใครจะจ้างไปทำอะไรบอกได้นะครับ จ้างได้เลย จ้างได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
Next time, let's go fish blasting together.